ยอดรักค่ะ ดื่มแล้วจะไม่ค่อยหิวอะไรในระหว่างวันนะจ๊ะ อันนี้ห้ากรัมเองนะ แต่เวลาเราทำงานทั้งวันเนี่ยพี่ไอจะดื่ม เช้า กลางวัน ถ้าดื่มเย็นแหมดูมันจะ hard rock ไปนิดนึง วันหนึ่งถ้าทำงานทั้งวันก็คือสองซอง แต่ถ้า ระหว่างวันเนี่ย เราไม่ได้ อะไรเยอะก็คือซองเดียวอยู่เลย คุณจะแบบยาวๆไปเลย แล้วก็จะไม่หิวอะไรเลยนะคะ นี่ค่ะ ของเขาค่ะ แล้วหอม กินไม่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  ไม่ยากเลย ต้องบอกว่ากินแล้วแบบว่าสำหรับคนที่ชอบกินกาแฟดำแล้วมากินแบบนี้นะ คุณจะรู้สึกว่าคุณจะติดใจมาก มันจะมีความ หวานปลายลิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีความเปรี้ยวนิดๆกินแล้วระบายอ่อนๆพี่ให้รู้สึกว่าตัวตัวเองยุบอะแต่ก็ ไม่ได้ไม่ได้ยุบแบบกินกาแฟแล้วยุบเลยอย่างนั้นอย่าอย่าไปถึงขนาดนั้น เราต้องดูแลตัวเองด้วยเรื่องอาหารการกินนะคะพี่ให้ลงไปเกือบเดือนนี้ลงไปหลายกิโลเลยดูจากหน้าสิ ไม่อยากจะพูดเชียร์ค่ะ ยอดรักค่ะ นี่ค่ะ